ครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ เรานัดพบกันนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่สมัครใจในการตรวจคัดกรองสุขภาพนะครับสามร้อยท่านนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ทางเทศบาลตำบลบ่อพลอยนะครับเรา เป็นห่วงเป็นใยนะครับพี่น้องประชาชนในเขตซึ่ง หมู่บ้านเรานะครับชุมชนเราในเขตเราเนี่ยก็เป็นพี่น้องเกษตรกรซะส่วนใหญ่ซึ่งการใช้สารเคมีในภาคเกษตรเนี่ยมันก็จะมีการตกค้างในร่างกายนะครับและการบริโภคของพี่น้องประชาชนของคนไทยทุกวันนี้นะครับเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหาร ทอดทอดก็ส่วนใหญ่นะครับซึ่งเราก็น่าจะมีการคัดกรองสุขภาพเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รู้ตัวเองว่าตอนนี้ สุขภาพของตนเองเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วเราควรจะป้องกันอย่างไรนะครับจึงเป็นที่มานะครับของมหกรรมสุขภาพในวันนี้นะครับซึ่งทาง ผู้บริหารนะครับ ของทางเทศบาลตำบลบ่อพลอยนะครับเราก็ มีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลบ่อพลอยก็คิดว่าโครงการนี้เราก็จะจัดขึ้นในทุกๆปีนะครับ นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับซึ่งทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับหรือ โรคเบาหวานความดันร่างกายนะครับการ ออกกำลังกายนะครับคือยารักษาโรคที่ดีที่สุดนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลตำบลบ่อพลอยนะครับมาออกกำลังกายกันนะครับตามสไตล์ของท่านซึ่งทางเทศบาลตำบลบ่อพลอยเนี่ยเราก็มีการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการเต้นแอโรบิกนะครับที่สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ line dance นะครับของทางเทศบาลเราก็จะเต้นกันที่อาคารหกสิบพรรษาตอนช่วงเย็นทุกวันนะครับหรือท่านใดชื่นชอบในการที่จะเข้าโรงยิม นะครับไปเล่นเวทเล่นอะไรนะครับเราก็มีเทรนเนอร์สอนนะครับ บ่อพลอยเมืองสุขภาพดีคือสระว่ายน้ำนะครับในนั้นก็จะมี การเล่นมีโรงยิมมีสระว่ายน้ำมีสนามหญ้าเทียมแล้วก็มีพื้นที่ให้ท่านได้วิ่งออกกำลังกายนะครับแล้วก็สถานที่ใหม่นะครับก็ลู่วิ่งข้างสำนักงานเทศบาลตำบลบ่อพลอยนะครับก็รอบรอบหนึ่งก็ระยะทางประมาณสองร้อยเมตรนะครับก็มาออกกำลังกายได้นะครับถ้าเรามาออกกำลังกายตอนนี้นะครับก็ทำจะทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยของท่านแข็งแรงแต่ถ้าเราไปออกกำลังกายตอนที่เจ็บป่วยนะครับตอนนั้นมันเป็นการกายภาพบำบัดนะครับเพราะนั้นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนแล้วมาออกกำลังกายกัน